การฝึกปฏิบัติการวิชาชีพ การบริหารการศึกษาในสถานศึกษา ระหว่างวันที่ สี่ ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านห้วยชมพู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง หลักสูตรการศึกษามหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยพะเยา ข้อมูลผู้ขอรับการนิเทศ นางสาวสงกรานต์ ทิยคำ รหัสนิสิต หกหกสองศูนย์ห้าสี่เจ็ดศูนย์ หลักสูตร การบริหารการศึกษา ปัจจุบันตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านห้วยชมพู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง โดยมีผู้บริหารพี่เลี้ยงคือ นายสิทธิพงษ์รัตนชัยศิลป์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยชมพู ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนบ้านห้วยชมพู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง โรงเรียนบ้านห้วยชมพู ตั้งอยู่เลขที่ สามหนึ่งเก้า หมู่ที่หก บ้านห้วยชมพู ตำบลห้วยชมพู อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามมีเขตพื้นที่บริการสามหมู่บ้าน ได้แก่ บ้านห้วยชมพูหมู่หก บ้านห้วยรินหมู่ห้า และบ้านปังกิ่วหมู่สอง อำเภอแม่สวย ข้อมูลสถานศึกษา มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบหก คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบหก คน วิสัยทัศน์ สร้างโอกาส และความปลอดภัยทางการศึกษา พัฒนาคุณภาพครูส่งเสริมความรู้ ทักษะและสมรรถนะของผู้เรียน ด้วยนวัตกรรมที่มีประสิทธิภาพ สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน โรงเรียนบ้านห้วยชมพู บริหารงานโดย นายสิทธิพงษ์รัตนชัยศิลป์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยชมพู โครงสร้างการบริหาร โดย นายสิทธิพงษ์รัตนชัยศิลป์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยชมพูนายณัฐพลทิตา หัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการ นายชัยณรงค์ชัยศรี หัวหน้าบริหารงานงบประมาณ นายสิทธิพงษ์รัตนชัยศิลป์หัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคล นายกิตติศรีคำจักร หัวหน้าบริหารงานทั่วไป รายงานบันทึกการฝึกปฏิบัติงาน ประสบการณ์วิชาชีพในสถานศึกษา บันทึกการนัดหมายกับผู้บริหารพี่เลี้ยง ดังตารางที่แนบมาให้เห็นดังนี้ โดยมีดังนี้ หนึ่ง การปฐมนิเทศชี้แจงบทบาท ภาระงาน และสร้างแนวทางในการปฏิบัติงาน การบริหารในสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ศึกษากระบวนการของผู้บริหารในการบริหารงาน และการมอบหมายหน้าที่ให้แก่ครูที่รับผิดชอบ และชี้แจงลักษณะการปฏิบัติงานต่างๆ แนะนำการบริหารการทำความเข้าใจในบทบาทและความสำคัญของแต่ละฝ่าย ช่วยให้มองเห็นถึงวิธีการบริหารการจัดการที่มีประสิทธิภาพ โดยมีแนวทางดังนี้ หนึ่ง การวางแผน สอง การจัดองค์กร สาม การบริหารบุคคล สี่ การจัดงบประมาณ ห้า การจัดการการเรียนการสอน และการประมวลผล สอง ศึกษาบริบทสถานศึกษา และศึกษาข้อมูลโครงสร้างการบริหารสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ศึกษาโครงสร้างบริบทของโรงเรียนบ้านห้วยชมพู โรงเรียนบ้านห้วยชมพู แบ่งการบริหารงานราชการภายในโรงเรียนเป็นสี่ฝ่าย หนึ่ง กลุ่มบริหารงานวิชาการ สอง กลุ่มบริหารงานงบประมาณ สาม กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารงานทั่วไป โดยมีผู้บริหารสูงสุดคือผู้อำนวยการโรงเรียน และกระจายอำนาจให้กับหัวหน้างานกลุ่มสี่ฝ่าย และยังมีการสนับสนุนการจัดการศึกษาจากคณะกรรมการสถานศึกษา และคณะผู้ปกครอง คณะศิษย์เก่า และกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สาม งานด้านนโยบายภารกิจของสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ศึกษานโยบายการศึกษาระดับชาติ และท้องถิ่นการศึกษา กฎหมายและนโยบายที่เกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาของโรงเรียนบ้านห้วยชมพู วิเคราะห์ภารกิจหลักของสถานศึกษาในด้านต่างๆ เช่นงานวิชาการ การพัฒนาหลักสูตร การจัดการเรียนการสอน และการประเมินผล งานบุคคล การสรรหาและพัฒนาบุคลากร งานงบประมาณ การพัฒนาทางด้านสารบรรณ การจัดทำเอกสาร การรายงาน การประชาสัมพันธ์ รวมไปถึงการดูแลความปลอดภัยภายในโรงเรียนของชุมชน และสร้างความดีงามกับชุมชน สี่ การบริหารงานในเรื่องของการสร้างแรงจูงใจในการปฏิบัติงานของครูและบุคลากร ข้าพเจ้าได้ศึกษาการบริหารงานเพื่อสร้างแรงจูงใจในการปฏิบัติงานของครูและบุคลากร ซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและความพึงพอใจในการทำงาน มีแนวทางดังต่อไปนี้ หนึ่ง สร้างบรรยากาศที่ดีในที่ทำงาน สอง ยกย่องและให้กำลังใจ สาม สนับสนุนและพัฒนาในการเรียนรู้ สี่ การให้รางวัล ห้า การกระตุ้นแรงจูงใจภายใน หก การดูแลสวัสดิการและความเป็นอยู่ เจ็ด การสร้างความยุติธรรมและความโปร่งใส แปด การวางเป้าหมายที่ท้าทาย เก้า การให้ความสำคัญกับการสื่อสารที่ดี ห้า งานบริหารวิชาการ ข้าพเจ้าได้ศึกษางานบริหารวิชาการ ด้านการรับผิดชอบการวางแผน พัฒนาหลักสูตร การจัดการเรียนการสอน การพัฒนาคุณภาพนักเรียน และการประเมินผลการศึกษา เพื่อให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ และส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียน ดังขอบข่ายดังต่อไปนี้ หนึ่ง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตร สอง การจัดการเรียนการสอน สาม การพัฒนากระบวนการวัดและประเมินผล สี่ การจัดการทรัพยากรเพื่อการเรียนรู้ ห้า การส่งเสริมและพัฒนาครู หก การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เจ็ด การประกันคุณภาพทางการศึกษา แปด การบูรณาการกับชุมชน เก้า การใช้เทคโนโลยีในการบริหารงานวิชาการ สิบ การติดตามและการประเมินผลในการดำเนินงาน หก งานแผนปฏิบัติการของสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ศึกษาแผนปฏิบัติการของโรงเรียน เรียนรู้สภาพปัญหาและวิธีแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่ปรากฏไว้ในแผนปฏิบัติการ เรียนรู้สภาพแวดล้อมและความเป็นอยู่ของบุคลากรที่เป็นโรงเรียนบนพื้นที่สูง แนวทางการจัดทำแผนปฏิบัติการมีดังต่อไปนี้ วิเคราะห์สถานการณ์ กำหนดเป้าหมายและวิสัยทัศน์ วางแผนกลยุทธ์และกิจกรรม จัดสรรทรัพยากร กำหนดตัวชี้วัดและเป้าหมาย และจัดทำเอกสารแผนติดตามและประเมินผล เจ็ด การจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา และการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ศึกษาการออกแบบและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ควรสอดคล้องกับเป้าหมายและวิสัยทัศน์ของสถานศึกษา โดยการมีส่วนร่วมจากทุกฝ่ายเพื่อพัฒนาหลักสูตรที่ตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียนทางด้านความรู้และทักษะกระบวนการนิเทศ การกำกับติดตามและประเมินผลหลักสูตรอย่างสม่ำเสมอ ช่วยยกระดับคุณภาพการเรียนการสอนของครูและผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน รวมไปถึงสร้างความเข้มแข็งให้สถานศึกษาในการบริหารการจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ แปด การพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่น ข้าพเจ้าได้ศึกษาแนวทางการจัดทำหลักสูตรท้องถิ่นสำหรับโรงเรียนพื้นที่สูง มีเป้าหมายเพื่อสร้างความเชื่อมโยงระหว่างการเรียนรู้ของผู้เรียนกับวิถีชีวิตวัฒนธรรมและทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ โดยโรงเรียนบ้านห้วยชมพู มีนักเรียนเป็นชนเผ่าอิวเมียนและอาคา โครงสร้างหลักสูตรก็ประกอบไปด้วย จุดมุ่งหมาย เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความสามารถทางด้านวิชาการ ควบคู่ไปกับความเข้าใจในวัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อมของพื้นที่สูง เน้นการใช้ทักษะชีวิต สอง สาระการเรียนรู้ สาระการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตและภูมิปัญญาท้องถิ่น การจัดการเรียนรู้ใช้กิจกรรมเป็นฐาน การวัดและประเมินผลที่มีการประเมินผลที่หลากหลาย ห้า การมีส่วนร่วมของชุมชน ซึ่งถือว่าชุมชนมีบทบาทสำคัญในการให้ข้อมูลและการจัดทำเนื้อหา เก้า การประกันคุณภาพภายใน ข้าพเจ้าได้ศึกษาแนวทางการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในดังต่อไปนี้ หนึ่ง การกำหนดมาตรฐานคุณภาพ สอง การวางแผนและพัฒนา สาม การฝึกอบรมและพัฒนาบุคลากร สี่ การมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ห้า การติดตามและประเมินผล หก การใช้ข้อมูลในการตัดสิน การปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง สิบ งานบริหารงบประมาณ ข้าพเจ้าได้ศึกษากรอบงานฝ่ายงานงบประมาณของโรงเรียน โดยมีงานหลักๆคือ งานบริหารการเงิน มีหน้าที่ในการจัดทำเอกสาร หลักฐาน และดำเนินการเบิกจ่ายเงินทุกประเภทให้ถูกต้องตามระเบียบ สอง งานบริหารบัญชี มีหน้าที่ในการจัดทำบัญชีการเงิน ทั้งเงินนอกงบประมาณ และเงินรายได้สถานศึกษา ตามระเบียบบัญชี สาม งานบริหารพัสดุและสินทรัพย์ มีหน้าที่ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างให้ถูกต้องตามระเบียบ สิบเอ็ด ระเบียบการปฏิบัติงาน การเงินพัสดุ ข้าพเจ้าได้ศึกษาการดำเนินงาน การเงินและพัสดุให้สอดคล้องกับกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ดังต่อไปนี้ การบริหารจัดการด้านการเงิน การบริหารจัดการด้านพัสดุ และหลักสำคัญของการบริหารการเงินและพัสดุในโรงเรียน สิบสอง การบริหารงานบุคคล ข้าพเจ้าได้ศึกษากรอบงานฝ่ายบุคคลของโรงเรียน มุ่งเน้นการพัฒนางานบุคลากรให้มีคุณภาพและศักยภาพสูงสุด เพื่อให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียนอย่างเต็มที่ โดยมีงานหลักดังต่อไปนี้ การสรรหาและคัดเลือกบุคลากร การพัฒนาบุคลากร การประเมินผลการปฏิบัติงาน การดูแลสวัสดิการและขวัญกำลังใจ การบริหารจัดการข้อมูลบุคลากร และส่งเสริมวัฒนวัตกรรมองค์กร สิบสาม การบริหารงานทั่วไป ข้าพเจ้าได้ศึกษาแนวทางการปฏิบัติงานกลุ่มงานบริหารทั่วไปดังต่อไปนี้ หนึ่ง เป็นที่ปรึกษาของผู้บริหารโรงเรียนในการกำหนดทิศทางและนโยบายในการดำเนินงานของฝ่าย สอง วางแผนแนวนโยบายของโรงเรียนในด้านการบริหารงานฝ่ายไปสู่การปฏิบัติ สาม ร่วมประชุมเพื่อรับทราบข้อมูลแนวปฏิบัติ สี่ กำกับติดตามและดูแลการปฏิบัติงานของครูและบุคลากร ห้า วางแผนพัฒนาปรับปรุงระบบงานอาคารสถานที่ให้สะดวกแก่ผู้ใช้บริการ หก ให้การสนับสนุนตามนโยบายของโรงเรียน และ เจ็ด เป็นกรรมการที่ปรึกษาให้คำแนะนำทั่วไปของฝ่ายต่างๆ สิบสี่ การบริหารจัดการภาคีเครือข่ายของสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ศึกษาแนวทางการสร้างการบริหารจัดการภาคีเครือข่ายของสถานศึกษา มุ่งเน้นสร้างความร่วมมือระหว่างโรงเรียนและหน่วยงานต่างๆ หนึ่ง สร้างความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนกับภาคภาคีเครือข่าย สอง การให้บริการชุมชน สาม การมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชน สี่ การได้รับการสนับสนุนจากชุมชน ห้า การประเมินผลการดำเนินงาน ชุมชนและภาคภาคีเครือข่าย จากที่กล่าวมาข้างต้นเป็นการสรุปการฝึกปฏิบัติงาน ประสบการณ์วิชาชีพในสถานศึกษาของนางสาวสงกรานต์ ทิยคำ จึงขอจบการนำเสนอไว้เพียงณที่นี้ ขอบคุณค่ะ